อ๋อมีภาษาไทยด้วย สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบ ยี่สิบหกนาทีกำลังขึ้นสู่เกาะนามิ มีเสียงเป็นภาษาไทยด้วย ยังไงแจ้ว
ค่ะ
ได้เหยียบเกาะนามิแล้วใช่ไหม
เออเหยียบแล้วค่ะตอนนี้
เหรอทำไมต้องอุดปากเอาไว้ด้วยพูดดีๆก็ได้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวให้กลับมาถ่ายใช่ไหม
เดี๋ยวบอกให้ว่ายน้ำกลับไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเชิญค่ะเดี๋ยวช่วงรอเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันได้เนาะนะคะเดี๋ยวขอนัดเวลาก่อน
<laughs> ไม่ ลูกทัวร์ไม่ฟังเลย <laughs> ลูกทัวร์ถ่ายรูปอย่างเดียว
ตามที่ผมแจ้งไว้ที่
เป็นเป็นเป็นไปตามที่คาดหมายทุกประการ